จังหวัดหนองคาย ตรวจเยี่ยมจุดตรวจจุดปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นำคณะตรวจติดตามการดำเนินการช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช 2565 ออกตรวจติดตามจุดตรวจ ด่านตรวจร่วม จุดบริการประชาชน และด่านชุมชน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ในเขตอำเภอท่าบ่อและอำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย เพื่อตรวจเยี่ยม มอบสิ่งของ และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน เมื่อช่วงเช้าวันนี้ 29 ธันวาคม 2564 นายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมคณะตรวจติดตามการดำเนินการช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช 2565 คณะที่ 1 ได้ออกตรวจติดตามจุดตรวจ ด่านตรวจร่วม จุดบริการประชาชน และด่านชุมชน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ซึ่งเป็นจุดตรวจจุดปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช 2565 ในเขตอำเภอท่าบ่อและอำเภอสระใครจังหวัดหนองคาย เพื่อตรวจเยี่ยมมอบสิ่งของ และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน โดยจุดแรกที่จุดตรวจบริเวณสี่แยกไฟแดงน้ำมง ตำบลท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ที่เป็นถนนสายหลักอำเภอท่าบ่อ อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ไปยังอำเภอปากชม จังหวัดเลย เป็นเส้นทางที่มีรถสัญจรหนาแน่นเส้นทางหนึ่ง จุดที่ 2 จุดตรวจแยกบ้านเทวี บ้านดอนขม ถนนอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย บ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เป็นเส้นทางที่มีรถสัญจรหนาแน่นเส้นทางหนึ่งเช่นกัน และจุดสุดท้าย จุดตรวจบ้านน้ำสวย ถนนมิตรภาพ หนองคาย อุดรธานี บ้านน้ำสวย อำเภอสะไคร จังหวัดหนองคาย ขาเข้าจังหวัดหนองคาย ซึ่งถือเป็นถนนสายหลักที่จะเข้าจังหวัดหนองคาย เป็นเส้นทางที่มีรถสัญจรหนาแน่นกว่าทุกเส้นทาง ซึ่งในวันพรุ่งนี้ 30 ธันวาคม 2564 นายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมคณะตรวจติดตามการดำเนินการช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช 2565 คณะที่ 1 จะได้ออกตรวจติดตามจุดตรวจด่านตรวจร่วม จุดบริการประชาชน และด่านชุมชน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ในเขตอำเภอเมืองหนองคาย เพื่อตรวจเยี่ยมมอบสิ่งของ และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานต่อไป จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน